นะฮะ ลูกค้าเป็นไงบางทีมีลูกค้าอยู่แข็งแรงเลยนะใช้เราอยู่เป็นประจำเอ๊ะแต่ฐานลูกค้าถูกเจาะแฮะนะครับบางทีเขาเจาะกันอย่างนี้เลยนะครับในต่างจังหวัดเนี่ย แม้แต่ Sunsilk Unilever กับ P&G เขาก็เล่นกันก็คือเวลา launch ขวดใหม่เนี่ยสมมุติว่า ลูกค้าใช้ Sunsilk อยู่นะครับและ P&G launch Pantene รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยนะครับเขาเอารถแห่เลยนะครับตามต่างจังหวัดแล้วไปประกาศตามบ้านเอาใครมีซันซิลเหลือครึ่งขวดเอามาแลก แพนทีนใหม่ได้2ขวด นะครับในราคาขวดเดียวนะครับชาวบ้านก็เปลี่ยนกันหมดเลยนี่ต่อให้แบบซื่อสัตย์กับซันซิลยังไงเนี่ยนะครับเจอมุกนี้เขาก็เสร็จเหมือนกันนะครับขอลองแพนทีนใหม่สัก2ขวดเถอะเพราะมันซื้อขายได้ในราคาขวดเดียวเพียงเอาซันซิลขวดเก่าไปแลกนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับบางครั้ง reputation ถูกทำลายได้นะครับถูกทำลายเรื่องชื่อเสียงนะครับ ไม่รู้ล่ะทำได้สารพัดสมัยนี้บางทีว่างๆก็จะมีอีเมลสมัยนี้ชอบใช้อีเมลกันนะครับอีเมลเข้ามาวันนั้นไปกินสตาร์บัคโอ้โหพนักงานเลวมากเลยนะครับไล่ไม่ยอมให้จอดรถถามว่าจอดรถหน้าร้านทำไมจอดไม่ได้มันไม่ได้มีป้ายห้ามจอดสักหน่อยบอกไม่ได้ตรงนี้เป็นที่จอดรถผู้จัดการ นะครับอีกวันสตาร์บัคต้องออกมาแก้บอกไอ้เรื่องในอีเมลนั้นเป็นเรื่องโกหกไม่ใช่เรื่องจริงนะครับโอ้ไอ้อีเมลพวกนี้ ลงชื่อลงเชื่อเหมือนจริงมากเลยนะครับแต่ปรากฏว่าหลอกทั้งสิ้นบางทีว่างๆเราก็เจอนะครับใช้แพนทีนแล้วผมร่วงใช้โดฟแล้วหัวลีบอะไรอย่างเงี้ยก็มีการ สร้าง reputation เสียๆขึ้นมาได้นะครับบางทีก็เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมบางทีเป็นเรื่องอะไรต้องคอยเช็คแล้วดูว่าสุขภาพของเราถูกรบกวนแค่ไหนนะครับทำตัวเหมือนหมอตรวจสุขภาพแล้วรู้ว่างั้นปีนี้ต้องให้วิตามินตรงนี้แล้วต้องแก้เรื่อง product ต้องแก้เรื่องอะไรนะฮะ ก็ถ้าทำ brand health check จริงๆเนี่ยนะครับ จริงๆถ้าทำเป็นระบบจริงๆทำเป็นวิจัยได้เลย นะฮะแต่ถ้าแน่นอนอาจจะไม่มีตังค์จ้างบริษัทวิจัยหรือจ้างบริษัททำเนี่ย ก็น่าจะพยายามทำความรู้จักกับเรื่อง brand health check แล้วตรวจสุขภาพด้วยตัวเองก็ได้จากการพูดคุยลูกค้านะครับดูซิว่าวันนี้เขาคิดว่า Product เราดีที่สุดพอปีถัดไปเขายังคิดว่า Product เราดีที่สุดอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่ดีที่สุดถูกใคร challenge คะแนนมันจะขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับทำเป็นกราฟได้แบบในรูปนี้เลยนะครับเทียบกันแบรนด์ที่1แบรนด์ที่2แบรนด์ที่3แบรนด์ที่4เป็นคู่แข่งกันใครมีคะแนน Product สูงกว่ากัน Image สูงกว่ากัน Identity สูงกว่ากันนะครับพอตรวจเจออย่างนี้ปั๊บเนี่ยทำให้เราวางแผนได้ถูกแล้วว่าปีถัดไปเราจะจัดการยังไงกับแบรนด์เราดีนะฮะ ผมว่าต้องตั้งใจต้องนั่งทำตรงนี้ให้เป็นระบบนิดนึงไม่งั้นนี่ขายไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะโดนรังแกอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเราเริ่มรู้ว่าถูกรังแกหรือถูกโจมตีตรงไหนเนี่ยจะทำให้เราแก้เกมได้ทันนะฮะ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ บอกว่าในที่เราเคยทำมาเนี่ยเวลาเราตรวจสุขภาพของแบรนด์แล้วเจอปัญหาให้กับแบรนด์พอดี2-3หน้านี้ถัดไปจะไม่มีในเอกสารนะครับ เพราะเป็นตัวอย่าง จากลูกค้าจริงนะครับ ตัวสุขภาพของแบรนด์มันได้ประโยชน์ยังไงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นการยกตัวอย่างแบรนด์ใหญ่นิดนึง แต่จริงๆผมว่าไม่เล็กไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยถ้าตรวจสุขภาพเจอแล้วแก้ให้ถูกทางเนี่ยมันก็แก้ได้นะครับ อย่างเมื่อ 4 ปีที่แล้วเคยทำให้กระทิงแดงนะครับ กระทิงแดง 4 ปีที่แล้วเราก็ตรวจสุขภาพของแบรนด์กระทิงแดงนะครับ เราพบเลยบอกว่าสุขภาพของแบรนด์กระทิงแดงเนี่ยอ่อนแอเพราะขวดอย่างเดียวเลย ขวดเป็นหลักเลยนะครับถามว่าขวดกระทิงแดงมีปัญหาอะไร บอกขวดกระทิงแดงขวดเนี้ยขวดดั้งเดิมเนี่ยซึ่ง เจ้าของคือคุณ เฉลียวอยู่วิทยาเนี่ยเป็นคนออกแบบเองและใช้มา 40 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงรุ่นลูกแล้วนะครับ รุ่นลูกก็ไม่กล้าไปแตะของพ่อ นะครับบอกพ่อทำมาแล้วขายดีมา 40 ปีแล้วอาจจะถือเรื่องเคล็ดเรื่องอะไรหน่อยว่าอันนี้ตัวนี้ทำให้บ้านเรารวยนะครับ ไปแตะต้องไม่ได้ แต่เราก็ไปทำ consumer research แล้วมาพูดคุยนะครับ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าขวดตัวนี้มีปัญหานะ มันเคยดีเมื่อ 40 ปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้มันกำลังสร้างปัญหาใหญ่ให้คุณนะครับ มันทำให้เสียเปรียบเรื่อง product นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขวดตัวนี้ของกระทิงแดงเนี่ยปากขวดจะเล็กมาก นะครับบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับที่ทำให้ถ้าไม่คุยกับผู้บริโภคแล้วเราจะไม่รู้เลยว่าของเราเสียเปรียบยังไงนะครับปากขวดกระทิงแดงตัวนี้เล็กกว่าของ M150 เล็กกว่าของคาราบาวนะครับทำให้เวลากินเนี่ยไอ้น้ำกระทิงแดงเนี่ยมันไหลเข้าคอเนี่ยไม่เต็มปากเต็มคำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือน เวลารินเนี่ยผู้บริโภคเขาทำเสียงให้ผมฟังนะครับเขาบอกเวลารินนั้นมันค่อยๆกระดุกกระดุกกระตุกเข้าปากไป นะครับเนี่ยโอ้นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยไปสัมภาษณ์ผู้บริโภคกับผมตอนทำกระทิงแดงนะฮะก็เนี่ยเขาบอกมันกระดุกกระดุกค่อยๆเข้าปากไปกินแล้วมันเหมือนไม่ค่อยให้พลังนะครับกลิ่นเกลิ่นมันก็ไม่คลุ้งปากในขณะที่เวลาเท M150 หรือคาราบาวแดงพรวดเข้าไปเต็มคอเลยมันรู้สึกโอ้โหเต็มปากเต็มคำกลิ่นคลุ้งทั้งปากเลยนะครับได้รสชาติที่ดีกว่าทั้งที่จริงๆถ้าเวลามารินใส่แก้วเนี่ยนะครับกินเหมือนกันเนี่ย ผู้บริโภคจะบอกว่ากระทิงแดงอร่อยกว่าแต่พอเวลากินจากขวดแล้วบอกว่าเอ็มอร่อยกว่า นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เพราะตัวขวดมันไม่เอื้ออำนวยให้กินอร่อย อย่างที่2เนี่ยมีปัญหาเรื่อง price นะครับขวดมันทำให้เกิดปัญหาเรื่อง price ครบ 4P เลยนะครับเรื่อง price เนี่ยก็คือขวดตัวนี้เป็นขวดที่เล็กมาก เพราะว่าใช้แก้วเนื้อบางใช้แก้วเนื้อดีกว่าคนอื่นนะครับแก้วมันเลยเนื้อบางพอบางและไซส์ของขวดเลยดูเล็ก กลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้ใช้แรงงานนะครับไม่ค่อยเรียนหนังสือเท่าไหร่ง่ายๆเลยบอก10 บาทเท่ากันเนี่ย ขวดเล็กแปลว่าแพงกว่าขวดใหญ่แปลว่า กำไรนะครับเพราะฉะนั้นซื้อ M ดีกว่าขวดใหญ่กว่า ทั้งที่จริงน้ำข้างใน 150 ซีซีเท่ากัน นะครับบอก10 บาทเท่ากันงั้นซื้อคาราบาวแดงซื้อ M ได้ขวดใหญ่กว่าเฉยเลยนะครับคือไม่ดูซีซีแล้วเพราะผู้บริโภคก็คิดว่ากระทิงแดงแพงที่สุดนะครับก็เสียเปรียบเรื่องราคา อันที่ 3 ก็คือเสียเปรียบที่ place เสียเปรียบหน้าจุดขายนะครับเพราะว่าหน้าขวดกระทิงแดงเล็กกว่าและแคบ และโลโก้ที่วางไว้นี่ก็ตัวเล็กนะครับM เนี่ยถ้าไปดูขวดเขานะครับตัว M เครื่องหมาย ไอ้อะไร ในอำเภอนะครับเป็นเหรียญค่อนข้างใหญ่คาราบาวแดงเขาจะเขียน 2 บรรทัดนะครับคาราบาวแล้วก็แดงแล้วก็มีเขาควาย Identity เขาจะแรงมาก ของ กระทิงแดงเนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งที่โลโก้กระทิงแดงตอนนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับ Red Bull แต่ว่าในประเทศเราเองเนี่ยขายเนี่ย ผู้บริโภคแซวเฉยเลยบอกพี่ดูสิเวลาวางในตู้เย็นร่วมกันเนี่ยโอ้ของ M มาหือมาคาราบาวแดงก็เป็นเขาควาย ของกระทิงแดงเนี่ยเหมือนจิ้งจกแดงไม่เหมือนคาราไม่เหมือนกระทิงแดงหรอกตัวนิดเดียวนะครับ มันดูแล้วแบบ เกาะอยู่ในตู้เย็นนิดเดียวเทียบคู่แข่งไม่ได้เวลา display ก็เลยไม่เด่นนะฮะดูไม่เตะตาคนก็หยิบยี่ห้ออื่นก่อน เพราะมันเตะตากว่า แล้วก็ image โดยรวมเนี่ยทำให้เสียเปรียบเรื่องโปรโมชั่นคือเสียเปรียบเวลาโฆษณา เพราะว่าขวดนี้เนี่ยออกแบบมา 40 ปีแล้วนะครับ สมัยก่อนมันคือยาชูกำลัง ซึ่งขายที่ร้านขายยาเท่านั้น ตอนหลังเนี่ยมันขายทั่วๆ แช่ตู้เย็นไปทั่วเนี่ยมันเหมือน soft drink เหมือน consumer product นะครับ แต่ขวดมันยังดูเป็นยาอยู่ ในขณะที่ขวดของคนอื่นเนี่ยดูเป็นเครื่องดื่มที่ ดื่มได้เรื่อยๆนะครับ ก็เลยกลายเป็น perception ว่ากระทิงแดงนี่เป็นยานะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันถ้าขับรถ 10 ล้ออยู่เนี่ย ถ้าจะไม่ให้ง่วงเนี่ยกิน M แล้วกัน แต่ถ้าวันไหนง่วงเป็นพิเศษค่อยกินกระทิงแดง สิ่งที่เกิดก็คือใน 1 เดือนเนี่ยกินกระทิงแดง 2 ขวด แต่กิน M ทุกวัน เพราะว่า M กินได้ทุกวัน แต่ถ้าจะเอาอะไรที่เป็นยายาหน่อยก็ต้องกระทิงแดงนะครับเอาอยู่หน่อยต้องกระทิงแดงนะครับ เพราะขวดมันดูเหมือนยา ก็ทำให้มันดูเก่าด้วยดูโบราณด้วยดูเป็นยาด้วยดูดื่มไม่บ่อยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เลยเสียเปรียบหมด ก็เลยเป็นที่มาของการที่แนะนำให้เขาเปลี่ยนขวดนะครับ เราก็ดีไซน์ขวดตัวใหม่นี้ให้ ซึ่งเป็นขวดที่แปดเหลี่ยมดูใหญ่ ปากขวดใหญ่นะครับ แล้วตัวกระทิงตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ตัวใหญ่ทีนี้display ไม่แพ้ใครแล้วนะครับ ก็หลังจากออกขวดนี้มาเนี่ยก็ยอดขายขึ้น 21%นะครับ ก็สามารถรักษา Market Share อันดับ 2 คาราบาวแดงตอนแรกทำท่าจะแซงก็ไม่แซงไม่ได้นะครับ แต่จริงๆ พอแนะนำให้เปลี่ยนขวดเนี่ยลูกค้าบอกว่าเรื่องใหญ่เหมือนกัน นะฮะในสุดต้องใช้เวลา replace ขวดเก่าเนี่ยประมาณ 1 ปี